ซีซั่นนี้
และนี่คือ Shark ทั้ง
ตอนนี้เข้มเหรอ
5 ในสัปดาห์นี้ Shark กฤษกฤษศรีชวลาประธานกรรมการกลุ่มบริษัทฟิโก้คอร์ปอเรชั่นจำกัด
อย่า
Shark ตุกดรนภัสนันท์พนิพาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TQ Shark เต้ภูริศพิรมภักดี
อุ้ย ด็อกเตอร์ด้วย
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอด Shark หนึ่งสุริยนต์ศรีอรทัยกุล กรรมการผู้จัดการบริหาร Beauty Gems จำกัด และ Shark หมูณัฐวุฒิพึงเจริญพงศ์ผู้บริหารกองทุน 500 ตุกตุกโอซอนและ BMB Capital Partners
และ Shark อาร์มดรธนาโนนปฏิญญาสริกุล กรรมการบริหารบริษัทความอดทนมีจำกัด <laughs>
ผู้ประกอบการรายต่อไป มาพร้อมแพลตฟอร์มที่เชื่อมผู้คนกับธุรกิจ และทำให้ธุรกิจและหน่วยงาน ตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ด้วยความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง
สวัสดีค่ะ Shark แมวนะคะ พิชภาค่ะ จาก Crowdabout ค่ะ Crowd แปลว่าผู้คนค่ะ สิ่งที่ทางเราทำนะ คือเราเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้คนกับธุรกิจค่ะ เราช่วยให้ธุรกิจอะค่ะสามารถศึกษาผู้คนหรือว่าศึกษาลูกค้าได้ลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกวันนี้นะคะ การหา customer insight อะค่ะ มันเป็นเทรนด์หลักของธุรกิจเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่หรือเล็กนะคะ
เอาวะ ดูเป็น Data Analytics เหรอ
แต่ปัญหาคือธุรกิจขนาดเล็กอะค่ะ มักจะไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะจ้างบริษัท Market Research ได้นะคะ เราเข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการในเรื่องนี้ค่ะ
อืม
ก็คือเราทำ consumer panel ค่ะ ตอนนี้ consumer panel ของเรานะคะ รันมาแล้ว 3 ปี มี consumer ที่เป็น real consumer จริงนะคะ ซึ่งเป็นคนไทยทั่วประเทศอะค่ะ 200,000 คน ครอบคลุมทั่ว
อันนี้เท่าที่ฟังนะ pause เลย pause เลย คือธุรกิจแบบว่า Product Research สมมติว่าผมอยากทำ Product อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วผมอยากจะแบบว่า เฮ้ย กลุ่มลูกค้า Target Group หรือว่า Focus Group เขารู้สึกยังไงกับ Product ของเรา Product เราสีสันสดใสกลิ่นหอมไหมนั่นนู่นนี่ใช่ป่ะ เออ อันเนี้ยมันจะต้องทำ Focus Group แต่ว่าจะไปจ้างทำ Focus Group มันแพงอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วเขาก็เลยอาจจะเป็นแพลตฟอร์มที่แบบว่ามีลูกค้ามาพร้อมเป็น focus group ให้คุณอยู่แล้ว เดี๋ยว matching ให้แล้วก็ราคาย่อมเยาอะไรอย่างงี้ป่ะ อ่ะลองดูลองดูถ้าเกิดอย่างนั้นก็น่าสนใจนะ
ทุกภูมิภาค มีโปรไฟล์ที่หลากหลาย ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าผู้ประกอบการจะทำธุรกิจอะไร ถ้าเข้ามาหาเรา เราสามารถช่วยหา customer insight ให้เขาได้ทั้งหมดค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งในลูกค้าของเราอะค่ะ เขาอยากรู้ว่าเครื่องดื่มของเขาเทียบกับเครื่องดื่มข้างๆอีก 2 อัน
อืม
ต่างกันยังไง แล้วจะทำยังไงให้เขาเป็นเบอร์หนึ่ง เราเชื่อมต่อกับเขาผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อ Crowdster ค่ะ เราเอาความอยากรู้ของผู้ประกอบการนะคะมารวมกันกลายเป็นคำถาม และส่งไปให้คน 200,000 คนค่ะ เขาจะรับทราบทันทีและตอบคำถามกลับมาหาเรา ใช้เวลาประมาณ 48 ชั่วโมงนะคะในการทำ Research 1 ครั้ง ซึ่งเร็วกว่าการทำ Market Research โดยทั่วไปมากเลยเราเชื่อว่า Shark ทุกท่านน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เรายังใช้คนในการดูแลระบบนี้อยู่และรับลูกค้าอยู่นะคะ ถ้าเกิดระบบนี้ automate ได้นะคะ เราจะสามารถทำให้ project cost เนี่ยลดลงได้อีกเยอะนะคะ แล้วเราสามารถที่จะรับลูกค้าเพิ่มขึ้น
ช้างหมูช้างหมูพร้อมแล้วกระเป๋าเงินในมือสั่นไปหมด มันเป็น tech ไง แล้วก็มันมีโจทย์ถูกไหมเป็น product ที่มันมี pain point ของอะไรบางอย่าง และ product นี้ก็ตอบ pain point ของอะไรบางอย่าง แล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะคุณภาพไม่เท่ากับ Market Research ทำ Focus Group แบบของตัวเองหรอก แต่ว่ามันสามารถทำได้เร็วและทำได้ถูกใช่ไหม ซึ่งก็อาจจะเหมาะกับคนที่อยากจะขาย Product ที่ยังไม่มีงบเยอะมาก หรือว่าต้องการที่จะรู้อะไรเร็วๆอย่างเงี้ยใช่ปะซึ่งก็โอเคนะ ทีเนี้ยปัญหาก็คือว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็จ่ายให้คนที่เข้ามาทำ survey เนี่ยเท่าไหร่ใช่ปะแล้วก็เรื่องของคุณภาพของ Data อ่ะอันนี้ถ้าเป็นผมผมจะถามอย่างนี้
ได้อีกมากเลยค่ะ วันนี้แมวมาเพื่อจะ raise fund ค่ะ 5 ล้านบาทเพื่อ 10% ของธุรกิจเราค่ะ
50 ล้าน รายได้เป็นยังไงครับ
คุณคือธุรกิจอะไรนะตอนเนี้ย
เป็น consumer panel ค่ะ หรือ market research ค่ะ
และในเคสที่เป็น shelf ที่อยู่ด้วยกันสองคู่แข่งสรุปเขาแซงได้ไหมครับ
แซงค่ะ
แซงใช่ไหมครับและรายได้นะครับต่อหนึ่งโปรเจกต์นะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
มันมีตั้งแต่น้อยที่สุดนะคะ หลักหมื่น ใหญ่ที่สุดคือหลักล้าน แต่ว่าเรามาในวันนี้ค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ทาง Crowdabout ไม่สามารถที่จะรับโปรเจกต์ขนาดเล็กก็คือระดับหมื่นได้อีกแล้ว เพราะเรามีคนไม่เพียงพอ การที่มา raise fund แมวเชื่อว่าการทำระบบให้มัน automate มากขึ้นนะคะ มันจะสามารถรับโปรเจกต์ขนาดเล็กได้เยอะแยะเต็มไป
คือเราคิดว่านะไอเดียของเขาก็คือว่าเราเอาโปรเจกต์หลักหมื่น ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ automate อันนี้ได้ แล้วมันได้หมื่นงานได้แสนงานมันคูณๆกันมันก็เยอะเหมือนกันถูกปะแต่ในมุมของคนทำธุรกิจเราคิดว่าเขาน่าจะมองว่า เราจะทำยังไงให้เราได้ลูกค้ารายใหญ่ขึ้นที่จ่ายเยอะขึ้นมาเป็นของเรานึกออกปะเพราะว่ามันสเกลแบบนั้นง่ายกว่ามาสเกลคนเล็กๆ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามาสเกลในส่วนของลูกค้าที่budget น้อยเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องดีนึกออกปะแต่แค่รู้สึกว่ามันแปลกเฉยๆที่เขามา target ตรงนี้ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะ
หมดเลย
เรามีลูกค้าเดือนละกี่เจ้าอะครับ
เออแล้วแต่เลยค่ะ ต้องบอกว่าอย่างปีที่แล้วอะค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 30 ค่ะ
ถ้าเรามีลูกค้าปีละ30เนี่ยมัน
ค่ะ
เรามีเทคโนโลยีมันก็ไม่ได้ช่วย เพราะว่ามันก็ไซส์เท่าบริษัท research อะใช่ไหม
จริงๆ แล้วมีลูกค้าจำนวนมากที่เราต้องปฏิเสธไปค่ะ ส่วนใหญ่ SME หมดเลย ที่มาด้วย Ticket Size ถ้าต่ำกว่า 100,000 บาทปฏิเสธหมดเลย
สมมติวันหนึ่งถ้าต้นทุนมันลงไปเป็นหลักหมื่นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ในแง่ลูกค้าที่เป็น SME ทุกวันนี้เขาก็มีโซเชียลมีเดียเนาะหมายถึงว่าเขาก็ลงเองโพสต์เองแจกขนมชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นของเขาเองทำไปเรื่อยๆมันจะแตกต่างไหมครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันแตกต่างอยู่แล้วช้างหมูนี่ช้างหมูแทงช้างหมูถามลองภูมิเฉยช้างหมูก็รู้ว่ามันแตกต่างอยู่แล้ว ใช่ป่ะ เพราะว่าเขามี consumer group ที่คุณสามารถที่จะเลือกได้เลยใช่ป่ะ แล้วก็มี know how ถ้าเกิดว่าเขาทำ market research มาเยอะ ถ้าเกิด SME คุณอาจจะไม่รู้วิธีการทำ market research ที่ถูกต้องใช่ไหมเออแล้วคุณจะไปหาอะไรตัดความยุ่งยากขายความสบาย ขายความเป็น expertise ขายได้หมดอะครับ ผมซื้อนะเอาจริง ๆ อย่างเช่นสมมุติว่าผมจะทำ product สักตัวหนึงผมจะขายสายแลนอย่างเงี้ย ผมก็ต้องไปหาว่า เอ้ย คนที่เขามองหาสายแลนเนี่ย เออเขามองหาอะไรกันบ้างระหว่างสายของผมกับสายอันละแสน สายอันละล้านเนี่ย เออใช่ไหมแล้วลอง <laughs> blind test อะไรอ่ะ
ก็เท่าที่เคยคุยนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆเขาทำเองได้ แต่ปัญหาคือเขาไม่สามารถทนต่อกลุ่มที่มันมั่วได้ ดังนั้นเขาต้องการความแม่นยำพอสมควร
และความมั่วไม่มั่วเราของเราไม่มั่วยังไงเนาะอยากรู้
ของเราจริงๆ ตอนที่เราเก็บข้อมูลทุกคน 200,000 คนนะคะ เราให้เขาใส่ข้อมูลหมดเลย เขาเป็นใครใช้รถยี่ห้ออะไรมีลูกหรือเปล่า แล้วเราก็จะสามารถหาคนที่ตรงกลุ่มได้เรื่อย
ตอนนี้ทีมเราเป็นยังไงฮะ structure ทีมเป็นยังไง
ๆเล็กมากค่ะ อาจจะตกใจก็คือตอนนี้ค่ะ
เป็นยังไง
คนที่ดูแลเรื่องนี้ full time มีแค่3คนค่ะ
สรุปที่อยากได้จาก Shark คืออะไรคะ
ก็คือเราอยากได้ strategic investor เราอยากได้คนที่พาเราไปเจอลูกค้าที่เยอะกว่าเดิม
เงินค่ะ
เอ๊ะแต่ตะกี้บอกปฏิเสธลูกค้าเต็มไปหมด
อยากได้เงินค่ะ เงินค่ะ บอกเลยจะได้สเกลค่ะ ผมว่าธุรกิจดีนะ ถ้าได้ investor แล้วสเกลไปเยอะเลย แต่ว่าอาจจะต้องคุยกันหน่อยว่าเงินเนี่ยจะเอาไปทำสเกลยังไงจ้างใครอะไรยังไงมีแผนหรือยังใช้เงินเท่าไหร่ใช่ปะแต่ผมว่าธุรกิจมันไปได้แล้วนะ
แล้ว investor ทำไมต้องไปหาลูกค้าอีกในเมื่อเรา ปฏิเสธเต็มไปหมด
ตอบให้ดีเพราะว่าคำถามของ Shark อะอันนี้ไม่ได้อะไรละคือเขาน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะเขาอยากจะดูวิธีตอบหรือเปล่า
ที่ปฏิเสธก็บอกว่าสมมติว่าปฏิเสธไปอ่ะ50 ราย 50 รายถามว่าจะโต exponential ไหมไม่แมวเชื่อว่าประเทศไทย SME ก็มีหลายล้านราย มันโตได้อีกเยอะกว่านี้ ค่ะ
บริษัทตั้งมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ 3 ปีค่ะค่ะ
ผลประกอบการเป็นไงบ้างคะ
ปีที่แล้วค่ะ 5 ล้านกำไรบางๆค่ะ
บางๆเท่าไหร่
บางๆอยู่ระดับแบบแสนประมาณเนี้ยค่ะ
แสนต้นแสนปลายแสนกลาง
ใช่กลางๆแสน ปีนี้ค่ะ ครึ่งปีผ่านมาแล้วอะค่ะ เราได้ 5 ล้าน
แสดงว่าปีนี้กำไรก็เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ ครึ่งปีแรกอะค่ะ มันกำไรไปแล้วครึ่งปีแรก
ยอดขาย 5 ล้านเนี่ยแล้วกำไร 100,000เนี่ยจริงๆแล้วมัน
ค่ะ
ไปอยู่ที่ไหนหมด
มันหายไปอยู่ตรงคนค่ะ
เพราะเราจ้าง
พอคนมาตอบคำถามเราอะค่ะเราต้องให้
อืม
compensation
อืม
200,000 คนนี่แบ่งไงอยากทราบเหมือนกัน
ส่วนใหญ่ก็คือ basic เลยค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 20-30 บาทค่ะ ต่อการตอบคำถาม1 survey 1ชุดนะคะ
นี่ไงนี่คือสิ่งที่ผมกำลังคิด เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่แบบว่ามันจะต้องเอาเงินไปจ่ายค่า compensate กับ Data ที่ได้ขึ้นมาถูกไหมทำยังไงถึงจะให้คนธรรมดาโหลดแอปนี้มา แล้วก็มาคอยตอบคำถามทางการตลาดใช่ปะก็เพื่ออยากจะได้ตังค์ไงเออแล้วก็ต้องเอาตังค์มา แต่ทีนี้กำไรเขาไม่เยอะเว้ยซึ่งแปลกใจเขาอาจจะคิดราคาผิด <laughs> หมายถึงว่าตั้งราคาถูกไปหน่อยทำให้เขากำไรบางมาก เพราะว่าอยู่ในอเมริกามันคิดกันแพงมาก คือไอ้ service พวกนี้คิดกันแพงมากจริงๆ แต่ก็คำถามคือถ้าเกิดว่าเขาขึ้นราคาไปแล้วมันจะยังเป็นธุรกิจมันจะยังทำได้อยู่แบบนี้หรือไม่ในเมืองไทยก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมาถูกปะเออ
แล้วก็มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามความยาก รวมถึงความ specific ของกลุ่มค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาเป็นกลุ่มที่มี income เยอะหน่อย คนกลุ่มนี้ยากแหละที่อยู่ดีๆจะมาทำเราก็ต้องเพิ่ม เพื่อทำให้เขาอะสนใจอยากจะมาตอบกับเรามากขึ้นค่ะ
แล้วระบบที่บอกว่าเป็น automate นี่มันจะมาช่วยเรื่องอะไร
คือมันจะเป็นแพลตฟอร์ม launch survey ค่ะ ที่ทำให้ผู้ประกอบการสามารถ create survey และเลือกกลุ่มที่ต้องการ แล้วก็ส่งไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านคนกลาง
เฮ้ยตอนนี้ ทำยังไงเนี่ย
สัดส่วนการถือหุ้นนี่ถือยังไงครับ
ตอนนี้ค่ะจริงๆแล้วอ่ะด้วยตัวบริษัทอะค่ะมันยังอยู่ภายใต้บริษัท tech อยู่ค่ะ แต่ว่ากำลังจะ spin off ค่ะ ซึ่งสัดส่วนของการ spin off อะค่ะมันอยู่ที่ตอนนี้ shareholder ที่เป็นบริษัทนั้นนะคะก็คือ 85 ค่ะ แล้วก็ founder 15%แมวรู้สึก
Founder คือตัวเราป่ะ
ใช่ค่ะแล้ว 15%ค่ะ
ยังไม่ spin off แสดงว่าตอนนี้ยัง ที่มา raise fund เนี่ยยังไม่ได้มีบริษัทแยกใช่ไหม
เป็นบริษัทแยกที่เป็นเหมือนกับบริษัทลูก
แสดงว่า
คน นิดๆหน่อยๆใช่ยังรวมอยู่ระดับหนึ่งค่ะ
ยังรวมอยู่ในแม่แหละ ถ้าจะลงทุนถ้ามีใครลงทุนก็ต้องตั้งบริษัทใหม่ใช่ไหม
ถูกต้อง
มีกำไรแสนกว่าบาทนี่มัน
ค่ะ
มีตัวอื่นมาบวกลบยังไงอะ
จริงๆ คือตอนนี้ทำ accounting แยกหมดเลยค่ะ
อืม
อะไรคือจุดแข็งของคุณจริงๆ เพราะบริษัทแบบนี้ก็มีอยู่ในท้องตลาดนะ
ต้องบอกว่าจุดแข็งไม่ใช่แค่เราคิดคนเดียวแล้วกันนะคะ ลูกค้าก็พูดเหมือนกัน ก็คือจำนวนของคนที่เรามีค่ะ และสิ่งที่เราสามารถยืนยันได้ว่าคนกลุ่มนั้นคือคนที่มีโปรไฟล์แบบนี้จริง ๆ ค่ะ
อยากจะรู้วิธีการที่เราจะ maintain คน 200,000 คนให้อยู่กับเราได้เนี่ยทำยังไง
เรามีแบ่งเป็น2 unit ค่ะ unit ที่ 1 คือรับโปรเจกต์ใหญ่ รับโปรเจกต์ใหญ่ก็คือ100,000ล้านหนึ่งอะไรไป อีก unit หนึ่งคือรับโปรเจกต์เล็กมากๆ เล็กที่เรียกว่าหมื่นเดียว20,000ก็เอาค่ะโปรเจกต์ก้อนนี้ค่ะแทบจะไม่ contribute to revenue เลยน้อยมากๆ แต่ว่าเขามาเพื่อจุนเจือคนในแพลตฟอร์มค่ะ เพราะว่าเหตุที่ทำให้คนในแพลตฟอร์ม200,000ยังอยู่อะค่ะ คือเรายังมีงานป้อนให้เขาเสมอ
เราคิดว่าเขามี tech ตรงนี้แล้ว แต่จริงๆ แล้วเขายังไม่มีนะ เขามีเหมือนกับไอ้แพลตฟอร์มนี่อาจจะเป็นกรุ๊ปเป็นเว็บบอร์ดหรือเป็นอะไร something ซึ่งมันยังไม่ได้แบบ เราคิดว่าเขามี tech ในการ mix and match เรียบร้อยแล้วเขายังไม่มี ทีนี้ valuation ที่ 50 ล้านเนี่ย มันก็จะถูกสงสัยอย่างรุนแรง เพราะว่ากำไรแสนเดียว
จริงๆทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นวิธีคิดที่ดี แต่ณวันนี้ที่มาคุยเนี่ยยังไม่มีชื่อบริษัทใหม่เลย แล้วคุณ expect ให้คนลงทุนแล้วไปนั่ง
ค่ะ
work กัน
ค่ะ
อย่างนั้นเหรอคือมันควรจะมาแล้วจดแล้ว spin แล้วบริษัทที่คุณจะ spin ออกชื่อยังไม่มีเลย
ค่ะ ค่ะ
ณวันนี้ยังมีชื่อยัง
ชื่อนี้อ๋อชื่อ Crowdabout ค่ะ
ชื่อบริษัทใหม่
ใช่
จดแล้ว
ยังไม่ได้จด
โอเคถ้าอย่างนั้นถือว่ายังไม่เกิด
<laughs> ใช่ ใช่
งั้นวันนี้ผมขอผ่านกัน
จริงๆก็ชอบบริษัทนี้เนาะ
เนี่ย
แค่ในมุมของการจะ return กลับมานี่ดูแล้วน่าจะยากเนาะ
อืม
น่าจะยากถ้างั้น
ค่ะ
ขอแยกเป็นลูกค้าก่อนดีกว่านะเพราะว่าดูแล้วโมเดลธุรกิจเนี่ยเป็นลูกค้าดูแล้วน่าจะดีเพราะฉะนั้นในดีลเรื่องการลงทุนขอผ่านก่อนค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ผมคิดว่ามันมีตลาดครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่า อันนี้ก็ทำมา2-3ปีละแล้วคิดว่าด้วยความที่เป็น
ใช่ค่ะ
structure บริษัทลูกเนี่ยก็ เรื่องเงินก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาหรอกมันเราพูดถึงเงินไม่กี่ล้านบาทเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องการหาลูกค้าโดยส่วนตัวคิดว่ามันเป็นปัญหาเรื่องพวกนั้นมากกว่าเทคโนโลยี หรือว่าเอาไปเขียนแอปให้มัน automate อะไรเงี้ยเพราะว่าพออยู่ก็ทำมาหลายปีละแถมก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีเนาะแล้วก็เงิน5ล้านก็ไม่ได้จำเป็นต้องคือบริษัทก็มีเงินอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเราแก้ปัญหาตรงจุดหรือเปล่า
อืม
ก็เลยจะผ่านใช่ครับผม
มีไฟในตัว แล้วก็สามารถตอบคำถามได้ชัดเจน แล้วก็เป็นผู้ซึ่งมีความรู้นะครับ แต่วันนี้ฝากกำลังใจและแต่ขอผ่านก่อนนะครับ
อืม คือทำไมรายได้เขาทำไมกำไรเขาน้อยจังวะถ้ามี250,000คนเป็น Data อยู่แล้วเป็นเหมือนกับเป็น worker อยู่แล้วว่างั้นเถอะใช่ไหมที่อยู่ในแพลตฟอร์มเราอะทำไมเรางานหมื่นงานแสนเนี่ยตัดไปเลยเราคิดว่าอย่างที่บอกคือ พวกมึงไปฟังกันตอนไหนว่าบริษัทหลักเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วเขาเป็นบริษัทลูกวะ หรือกูเบลอร์แล้วกูแบบฟังข้ามแบงค์ไปเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามีบริษัทพ่ออยู่แล้วเงินไม่ใช่ปัญหา5ล้านเนี่ยลงไอ้เหี้ยยิ่งเป็นบริษัท tech อย่างที่ช้างหมูบอกเลยมึงทำแก๊กเดียวก็ออกแก๊กเดียวมึงก็ได้แล้วไอ้แพลตฟอร์มที่มึงขอเพราะมึงเป็นบริษัท tech แปลกมากเลยอ่ะเงินเดือนทีมไม่น่าจะใช่เงินเดือนทีมเขาบอกเขามี3คนเงินที่ส่วนใหญ่จะเอาไปจ่าย survey ทั้งหมดก็คือตอนทำให้แบบว่ามันไม่มีกำไรที่สามารถที่จะเอากำไรนั้นมาพัฒนาไอ้แพลตฟอร์มที่จะทำให้มันทำเงินเพิ่มขึ้นมาได้นึกออกปะเขาต้องการ cash แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นบริษัทลูกแล้วมันตัวเลขมันดีขนาดนั้นทำไมบริษัทแม่ไม่ลงทุนทำไมต้องมาขอตังค์ Shark 5ล้านมันก็เกิดข้อสงสัยได้ว่าเฮ้ยบริษัทแม่ยังไม่มีความมั่นใจในธุรกิจนี้เลยนะเนี่ย ใช่ไหม หรืออย่างไรแปลกมันแปลกมากเลยดีลนี้แปลกมากแปลกมากธุรกิจดีนะคือ product ก็ใช้ได้นึกออกปะเขาเรียกว่าอะไรวะมี target group ชัดเจนมี pain point ที่เขาตอบได้บริการก็ดูว่าฟังดูก็น่าจะดีแต่ไม่มีกำไรคืออะไรวะ
ในช่วงที่แล้ว Shark กริด Shark หมู Shark ตุกและ Shark หนึ่งได้ขอปฏิเสธการลงทุนเป็นที่เรียบร้อย
เหลือใครเหลือชักเต้
มาดูกันว่า Shark เต้จะตัดสินใจร่วมลงทุนในครั้งนี้หรือไม่
My God ถามจริง
จริงๆผมคิดหลายหลายมุมนะคิดหลายตลบคือเมื่อก่อนก็คิดว่าเป็นลูกค้าก็ได้
ค่ะ
แต่ไปไปมาๆเนี่ยเป็นลูกค้าผมก็เสียตังค์อยู่ดีไง
เฮ้ย พี่เต้
ก็เลยคิดว่าถ้าผมเข้าไปถือหุ้นสัก 25%
กูพี่เต้ กูว่านะเอาติดหล่ออีกแล้วเนี่ยติดหล่ออีกแล้วเนี่ยโอ้ มันไม่ make sense เลยพี่เต้พี่เต้พูดอะไรอ่ะ 25% อะไรโอ
ในมูล้ค่า 5 ล้านบาท ซึ่งผมต้องจ่ายค่า research อยู่แล้ว มันก็น่าจะ make sense
5 ล้าน 25% โอเค5 ล้าน 25% ถ้าคิดว่าตัวเองจะจ่ายค่า research 5 ล้านอยู่แล้วผมถือหุ้นนี้เลยดีกว่าแล้วก็ให้เขา research ให้อย่างนั้นเหรอก็จริงนะแต่ว่าผู้ถือหุ้นเวลาใช้บริษัทตัวเองทำก็ต้องจ่ายตังค์เปล่าวะ หรือยังไง <laughs> กูไม่รู้พี่เต้เอา
ผมก็เลยอยากจะนำเสนอว่า 5 ล้านบาท 25% เนี่ย โอเคไหมครับ
5 ล้านบาท 25% 25% ของทั้งหมดแปลว่าไอ้ founder คนนี้เนี่ยได้ 15% Shark เต้ถือ 25 แล้วก็บริษัทแม่นั่นจะถือ 60% เอาดิ
คิดว่าคือทางแมวมีการคุยกับ shareholder ไปบ้างแล้วนิดหน่อยค่ะ จริงๆ สิ่งที่ทำได้มากที่สุดเลยค่ะ ก็คือ 15%
15% คือถ้าแม่งเป็นอย่างนั้นจริงก็ให้ shareholder อะ fund เงินไปเลยจะมาขอ Shark ทำไมงั้นน่ะอ่ะพี่เต้ตอบเข้าไปสิพี่เต้
5 ล้านบาทที่ 15% จริงๆผมว่ามันก็ โอเคครับ
เฮ้ย
รับข้อเสนอของ Shark เต้ค่ะ ขอบคุณนะ
กูเลิก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กูเลิก
โอ้ดีใจมากขอบคุณ Shark เต้มากๆ
กูเลิก Fundamental อยู่ที่ใด Fundamental อยู่ที่ใดโอ้ พี่เต้พี่อย่างนั้นอย่างงี้ว่ะดีลนี้แปลกๆดีลนี้แปลกมากโอ้ พี่เต้ทำปีหนึ่งทำหลายสิบกูไม่ค่อยโอเค fine อาจจะใช่อยู่แล้วถูกป่ะ ก็อาจจะใช่ก็ได้มั้ง <laughs> คือพี่เต้ถอยไม่เหลือมาด Shark เลยพี่เต้แทง 25% เจอเคาน์เตอร์ 15% ผมว่าโอเคนะเฮ้ย พี่เต้อะไรเนี่ยพี่ถอยกูด ไม่ พี่เป็น Shark เต้ ภูรีพี่ลมพักดี พี่ถอยจาก25เหลือ15แบบโอเค พี่เป็นปลาการ์ตูนปะเนี่ยแซวแซวแซว ไม่ make sense เลยวะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ พี่อย่างเข้มอะซีซั่นก่อนพี่อย่างเข้ม อย่าให้เห็นเข้มในเทปเดียวกันอีกนะ สองมาตรฐานนะ